คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 12 มิถุนายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลรอบชิงชนะเลิศ NBA Final ครับเป็นเกมที่ 3 การพบกันระหว่าง Indiana Pacers ครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในสนามของตัวเองครับเปิดบ้านเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ต้อนรับการมาเยือนของ OKC Thunder ตอน 7 โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ โดยเจ้าบ้าน Indiana Pacers โค้ชเป็นทางด้านริกคาสุไลครับโค้ชจอมเก่าวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเดิร์กนอตครับ ซึ่งผลงานการดวลกันในเกมที่ 2 ครับที่บ้านของ OKC ครับ ก็เป็นเจ้าบ้าน OKC Thunder สามารถล้างแค้นได้สำเร็จเอาชนะไปได้ขาดลอย 123-107 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับ เป็น MVP อย่างเชกีเจสอเล็กซานเดอร์ 34 แต้ม 5 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์เสริมด้วยการ์ดตัวเก่าอเล็กซ์คารูโซครับ 20 แต้ม 3 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ส่วนตัวเสริมฟอร์เวิร์ดชั้นเยี่ยมอย่างจาเลนวิลเลียม 19 แต้ม 5 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายเป็น OKC เอาชนะไปได้ขาดลอยครับ ก็เรียกได้ว่านำตั้งแต่หัวม้วนครับ ส่วนผู้แพ้อย่าง Indiana Pacers ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นไทริส ฮาลิเบอร์ตัน โดยในเกมนั้นมีแค่ 17 แต้ม 3 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับ ส่วนไมล์เทอร์เนอร์ 16 แต้ม 4 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์มือสกอร์หลักอย่างฟอร์เวิร์ดตัวเก่งปาสกาลเซียแคมมีแค่ 15 แต้ม 7 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เท่านั้นครับ ก็เป็นปัจจัยหลักครับที่ทำให้ Indiana Pacers ไม่สามารถสู้กับ OKC ในเกมที่ 2 ได้ ตอนนี้ในซีรีส์ก็เสมอกันอยู่ 1-1 ครับ โดยผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมน่าจะเป็น line-up เดิมทั้งหมดเจ้าบ้านพอยต์การ์ดไทริส ฮาลิเบอร์ตันโดดเด่นเรื่องการแอสซิสต์ดวลกับ SGA ครับเชกีเจสอเล็กซานเดอร์คู่นี้เก่งทั้งคู่มีดีคนละอย่าง ส่วนชูติ้งการ์ดมือยิง 3 เจ้าบ้านเป็นจอมขยันอย่างดาวรุ่งเอนดรูเนมบัตจะได้ดวลกับเคซอนวอลเลส โดดเด่นทั้งเกมรับและการยิง 3 คะแนนครับ คู่นี้ผมให้คะแนนเท่ากันครับสูสีกันมาก ส่วน small forward เจ้าบ้านเอรอนเนสมิธครับดุดันจริงๆครับ ก็จะเจอผู้เล่นที่สไตล์การเล่นคล้ายกันครับ คือลูเจนส์ดอตนี่ก็เล่นเกมรับดีครับ 3 แต้มก็พอยิงได้ทั้งคู่ ส่วน power forward ครับปาสกาลเซียแคมครับจะได้ดวลกับจาเลนวิลเลียมส์ก็เรียกได้ว่าเป็นบาสถูกคู่มวยถูกราคาครับคู่นี้ ถือว่าเก่งทั้งคู่แต่ผมชอบปาสกาลมากกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับเป็นทางด้านไมล์เทอร์เนอร์ครับนี่ก็ได้ทั้งเกมรับการ rebound และการยิง 3 เช่นเดียวกับเชตโฮมเกรนครับพี่แห้งครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็น rate ที่อยู่ใกล้เคียงกันครับฝีมือระดับเดียวกันเลยครับ และผู้เล่นในเกมนี้ทั้ง 2 ทีมไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บครับอินเดียนาเพเซอร์ผ่านนิวยอร์กนิกส์มาด้วย 4-2 ในซีรีส์ส่วน OKC เอาชนะมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ4-1 ครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อินเดียนาเพเซอร์กับ OKC เสมอกันอยู่ 1-1 ครับเกมนี้จะเล่นกันเกมแรกที่บ้านของเพเซอร์และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับเพเซอร์ก็เป็น 5 ผู้เล่นแรกทั้งหมดครับไทริส ฮาลิเบอร์ตัน เอนดรูเนมบาร์อารอนเนสมิธ ปาสกาลเซียแคมไมเทอร์เนอร์ครับส่วน OKC ก็เป็นผู้เล่นชุดเดิมเช่นเดียวกันครับใช้เคซันวอลเลสเป็นผู้เล่นตัวจริงครับแล้วก็มีเชกิเจสอเล็กซานเดอร์จาเลนวิลเลียมส์ลูเจนส์ดอตและเชดโฮมเกรนครับผลงานในรอบเพลย์ออฟครับ Offensive Rating Indiana Pacers 116.4 ส่วน OKC ครับเกมบุกอยู่ที่ 117.0 เกมรุกขั้นเทพทั้งคู่ครับเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรี Star Matchup ครับฝั่งเพเซอร์โดดเด่นเรื่องการแอสซิสต์ไทริส ฮาลิเบอร์ตัน 9.3 ครั้งต่อเกม แม้การทำสกอร์จะมีแค่ 18.4 แต้มก็ตามครับต่อเกมครับส่วน SGA ครับทำสกอร์ได้สูงลิ่วอยู่ที่ 30.4 แต้มต่อเกม และเปอร์เซ็นต์ field goal เท่ากับไทริสครับ 47% ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าก็ต้องยอมรับว่า OKC เต็งหนึ่งเป็นต่อทางด้านอินเดียนาเพเซอร์จริงๆครับแต่อย่างไรก็ตามครับฝีมือของเพเซอร์ก็ถูกพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับในเกมแรกครับที่สามารถไล่มาตีเสมอแล้วก็แซง OKC จนได้ครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับเล่นกันที่บ้านของตัวเองครับเพเซอร์เกนบริดฟิลเฮาส์ก็น่าจะเล่นแบบสุดชีวิตครับถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 5 แต้มดีไม่ดีเกมนี้เพเซอร์สามารถเก็บชัยชนะได้ด้วยซ้ำ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ